สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอน อใช้ Facebook ใช้ธีม Facebook เป็นสีดำนะครับ โดยที่เราไม่ต้องโหลดแอปอะไรเพิ่มเติมเลยนะครับผม นี่ครับ Facebook เป็นสีขาวนะครับผม ตอนนี้ให้เรา ให้เรากดเข้าไปที่ Play Store นะครับผม คลิปนี้จะเร็วๆหน่อยครับ ให้เราอัปเดต Facebook เป็น Facebook เวอร์ชันปัจจุบันนะครับผม คือก็คือเวอร์ชันล่าสุดนั่นเองครับผม ดาวน์โหลดเสร็จแล้วให้กด เข้าไปที่ Facebook ครับผมเนี่ยครับของผมเป็นสีขาวอยู่นะครับ ให้เรากดไปที่สามขีดครับผม สามขีดตัวนี้ครับผม กดเข้าไปเลยครับ แล้วก็กด เข้าไปที่ตั้งค่าความเป็นส่วนตัวนะครับผม กดเข้าไปเลยครับผม มันจะมันก็จะมี โหมดขึ้นมาให้เป็นโหมดสีเข้มครับผม ก็ กดเข้าไปครับผม เงียบ ก็ได้แล้วนะครับผมสำหรับโหมด เฟซบุ๊กสีดำครับ กดเข้าไปก็จะเป็นสีดำแล้วครับผมเฟซเรานี่ครับ อ่าผมก็สอนสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับผม คนที่รู้แล้วก็ช่วยกดไลค์กด ติดตามให้ผมด้วยนะครับผม อ่าสำหรับอยากให้เป็นเป็นสีดำเหมือน นี่ครับ อยากให้มันเป็น โหมดกลางคืนเหมือนอ่ามือถือเราก็กดเนี่ยครับ ตั้งค่าของระบบนะครับผมนี่ ตอนนี้ผมเปิดโหมดกลางวันอยู่ครับ ให้เรา เนี่ยครับมันก็จะเป็น สีขาวเวลากลางวันนะครับผม เวลากลางคืนปุ๊บเราเปิดโหมด กลางคืน ปุ๊บ Facebook เราก็จะ ดำไป เหมือนกันกับ มือถือของเรานะครับ เนี่ยครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ